แบบลาบไทยอุบลได้พี่น้องเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะไทยอุบลเขาลาบกินกันสิละจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะมาแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา ต้องขอบพระคุณอียาหลายๆจ้ะ อียาซื้อมาให้ พิษตะเลือดปลายเป็นไหน สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า <laughs> มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินลาบจ้าพี่น้องจ้าลาบขมๆจ้ามาพร้อมกับข้าวเหนียวพ่วนเพิ่นเอามาโชว์ของเพิ่นไหนของโนโนของโนโนกินต้มค่ะโนโนมากินฝั่งนี้ก็ได้ลูกมา โอเค มาจ้าพี่น้องจ้า มามื้อนี้ อันลาบแบบลาบไทยอุบลได้พี่น้องเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ไทยอุบลเขาลาบกินกันสิละจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะมาแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา อืม ผักกับมันนี่บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง นี่บักซัว บักแตงบักเขือ
วะ
โอ้ยมันนี้มีแผนกอ่อนอวยอีกแล้วพี่น้อง
วะวะ
อืม อืม หินขึ้นจะดังตายตาย ป๊าบ
นวลจ้า
ถึงใจเลย อ่า
มันจ้านวลเอง
แม้กำลังซอยเหนือสิเหลียวด้วยพี่น้อง เตือน นาย แอบอยู่นั่นแหละลูก ต้องขอบพระคุณอียาหลายๆจ้ะ อียาซื้อมาให้ พิษตะเลือดปลายเป็นไหน
แม่จำ
หืม
เรา
ไม่จะเผ็ด อันนี้ไม่โดน อืม เมืองพี่น้อง อ้นไหวอือจ้ะ
จุดจุด
สุดๆเลย
จุดจุดจุด
อืม เดี๋ยวตัดไลน์นะจังหน่อยอีกแล้วพี่น้อง แผนกก่อกวน กระเหือม อืม
ไว้
ผักอีเลิศ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นใบชะพู แซ่บ
แอบนัว
ถ้ากินกับลาบเนื้อ
แอบไหน
อืมหอม
แอบไหน แอบ
เอ้าจ้าเอ๋
กินดู
อืม แม่ชิมเอง กินบ่สวงอีกแล้วพี่น้องเพิ่น ข้าจักหน่อย อืมอืม
อีเจ้าเนี่ย เนี่ย
หมดแล้ว มันเผ็ดอ่ะชิมดู ป๊าด
ฟ้า
หินขึ้นดังพี่น้องโอ้ย เป็นนมมันจะหกเลยบ้าน โอ้แสบพี่น้องไม่ได้กินโดนแสบครับ
เจ็บ เจ็บกับ
แสบเพราะยังหมดขี้ดิน ย่านไม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ย
นั่น
เปียโน เป่าสวนความแม่แหม มามาสวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ก่อน
โอ้ย โอปาตาจูนจี
ป๊าด
ฟ้า
เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้ามื้อนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok สาวปลาพากินเลยเด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า พูดด้วย
จับจับจับเบา
แซ่บบ่
เจ็บ
แซ่บหลายบ่
เจ็บ